CHR คันนี้นะครับฟรีดาวน์เครดิตดีผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้น รถสวยน่าใช้นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Entry นะฮะ ราคา สี่แสน กว่าบาทเท่านั้น พี่ๆ คนไหนที่กำลังมองหา CHR ไว้ใช้งานนะฮะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า นะฮะ จุดเชื่อมต่อต่างๆ เนี่ย ในคลิปนี้ผมพาพี่ดูหมดเลย ไม่มีอ้าออกแน่นอน รวมถึงหัวน็อตในตัวเครื่องยนต์นะฮะ มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมนะครับ ภายในผมพาเล่นระบบทุกอย่างเลย ผมบอกเลยนะ คันนี้นะครับ มีในเรื่องของความปลอดภัยมาตรฐานมาแบบจัดเต็มให้แล้วนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ตัวเริ่มต้นแต่ได้ cruise control นะฮะแอร์ออโต้เป็นแยกอุณหภูมิซ้ายขวามาให้เกียร์ออโต้มีอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยลองนั่งให้ดูเลยหลายคนบอกว่าแคบนะครับ แต่มันแคบด้วยสายตาเท่านั้นนะพี่นะ คันนี้นะครับเป็นตัว CHR หนึ่งจุดแปด ยี่สิบ ตัวเริ่มต้นที่ option จัดเต็ม ใครสนใจคันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ สอง เกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะ วันนี้นำตัว CHR นะฮะ ตัวเริ่มต้นแต่ option เต็ม มานำเสนอพี่ๆ ให้ได้รับชมกัน คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว Entry ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษ ผ่อนประมาณ แปดพัน ใครมองหาอยู่จัดได้จัดเลยได้สีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่ายคันนี้นะฮะนานๆจะเข้ามาทีสำหรับตัว Entry ในราคา สี่แสน กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า หรือแจ้งไลน์มา P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เข้ามาใหม่นะฮะทะเบียน สี่หนึ่งหก เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Entry ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า ภายในค่อนข้างที่จะหรูหรา รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน ไม่อยากให้พลาดกันนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียง แปดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน rate นี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีติดขัดอะไรนิดหน่อยนะ ได้ดอกเบี้ยปกติก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน เก้าพัน นะครับผมใครสนใจนะครับเข้ามาดูตัวรถได้ แต่ถ้าดูคลิปนี้จบชอบตัวรถสามารถจองออนไลน์ได้เลย แล้วก็นะครับมาดูตัวรถอีกทีที่หลังได้นะนะฮะถ้าไม่ชอบเดี๋ยวผมคืนเงินจองให้ รถสวยพร้อมใช้งานปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล ในราคา สี่ แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ ได้เป็นตัว CHR ตัว Mid ภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ต่างอะไรจากตัวตัวอ่าตัว Mid นะ ตัวนี้เป็นตัว Entry เนาะแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ภายในนะฮะจะมีต่างในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งนะครับ อย่างเช่นนะฮะอาจจะมีในเรื่องของการที่ตกแต่งเป็นตัวสี Piano Black แต่ตัวนี้จะได้เป็นดำด้าน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อต่างๆ จุดหัวน็อตต่างๆนะฮะให้ดูเลย แล้วก็ออปชันมีเต็มแค่ไหนนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะคันนี้มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกัน เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าครับ ชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำที่สำคัญเป็นตัวเริ่มต้นที่ได้โปรเจคเตอร์เลนมาแล้วนะฮะไฟตัดหมอกคันนี้ไม่มีมาให้นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง สี่ จุด นี่คือระบบชุดระบบความปลอดภัยของเขานะฮะตัวเริ่มต้นแต่ได้ในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหน้า แจ้งเตือนก่อนการชนเนี่ยมาถึง สี่ จุดด้วยกันนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะฮะโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะครับ ชัดเจนเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับนี่ไม่มีร่องรอยของการปีนฟุตบาทมานะฮะรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ รวมถึงด้านข้างตรงนี้นะฮะมีที่กันรอยขีดข่วนมาให้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า รวมถึงนะครับ ได้ไฟเลี้ยวมาให้แล้ว มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถ บนหลังคานะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแม้แต่นิดเดียวนะฮะมาดูภายในนิดนึงก่อนที่จะไปสตาร์ทฝั่งนู้นนะครับ ภายในพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะ cruise control ตัวนี้ก็มี cruise มาแล้วนะ ขนาดตัวเริ่มต้นนะฮะนี่นะฮะรวมถึงหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์ออโต้นะครับมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold อ่าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะหรือที่เรียกว่า manual mode คันนี้ก็มีมาแล้วนะครับแต่แตกต่างจากตัวตัว Mid กับตัว High เรื่องเบาะนะตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้ามานะครับแต่เบาะผ้าแบบพรีเมียมนะครับ มือเปิดประตูด้านหลังจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของความกว้างนะ หลายคนอาจมองว่ามันแคบนะครับ สังเกตดูประตูนะฮะกระจกเนี่ยมันไปไม่สุดนะฮะกระจกมันไปไม่สุดตรงนี้มันเลยดูแคบ แล้วแต่ถ้านั่งจริงนะฮะมันไม่ได้แคบเลยนะ มันดูแคบด้วยสายตาเท่านั้นเอง บนหลังคานะครับครีบฉลาม shark fin สปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบนี้ ไฟท้ายออกแบบเหมือนบูมแมลงนะฮะไม่แตกไม่ร้าวเป็นแบบไฮโดรเจน ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง สาม จุด เซ็นเซอร์ด้านล่างให้มา สี่ จุดด้วยกันนะฮะเป็นตัวเริ่มต้นที่น่าใช้มีกล้องถอยมาให้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะนี่โช้คอัพขึ้นนะฮะสบายมากเลยสำหรับคันนี้ ตัวนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับ จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะฮะชุดปะยางแล้วก็ชุดเติมลมฉุกเฉินมาให้นะ สะดวกสบายต่อคุณผู้หญิงนะ ใช้เวลา ห้า นาทีเนี่ยสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้นะฮะสวยๆ มาดู จุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิงล้อแม็กนะครับสีบรอนซ์แบบนี้ ตรงกันรอยด้านล่างนะฮะไม่มีร่องรอยเลยนะครับใครสนใจนะฮะคันนี้เป็น ตัวเริ่มต้นนะแต่ว่า option มาเต็มมากๆนะครับจุดเชื่อมต่อฝั่งนี้แนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกล้อแม็กสวยๆไม่มีรอยปีนฟุตบาท ใครสนใจนะครับ Toyota CHR หนึ่งจุดแปด เอ็น ที เป็นตัวเริ่มต้นแต่ option ความปลอดภัยเข้ามาเต็มในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะฮะอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นต่อเดือนใครสนใจรีบเข้ามาดูตัวรถได้นะครับแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับผมรับจองออนไลน์ทั่วประเทศนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศด้วยนะครับเปิดเข้ามาด้านในนะฮะภายตรงแผงประตูเนี่ยจะแตกต่างจากตัวตัว Mid ตรงนี้จะเป็นสีดำแต่ตัว Mid จะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงแล้วก็บนคอนโซลตรงกลางนะฮะ ตัว Mid กับตัว High เนี่ยมันจะเป็นออกเป็นสีน้ำตาลเนาะแต่ตัวนี้ได้เป็นสีดำแต่เป็นแบบ soft touch เหมือนกันนะ soft touch เหมือนกันนะฮะ อยากขึ้นรถนะครับ เป็นหวัดนะครับทุกคนวันนี้ผม เป็นหวัดอาการไม่ค่อยจะดีนะฮะมี ในเรื่องของหวัดแต่ว่าไม่ลงคอนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยกิโลถือว่าใช้งานน้อยมากๆรวมถึงหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เนี่ยแทบจะไม่ต่างจากตัวรองกับตัวท็อปเลยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ลดเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงในพวงมาลัยได้รับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อบลูทูธจากหน้าจอตรงนี้มีแอปต่างๆให้เลือกใช้เหมือนกันกับตัวท็อปครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับต่างกันแค่ระบบความปลอดภัยในเรื่องของ Toyota Safety Sense ที่นะฮะตัวท็อปเขามีมาแต่ว่าตัวรองกับตัวเริ่มต้นจะไม่มี นี่ฮะตรงนี้จะเป็น cruise control แบบก้านนะครับแล้วก็ปุ่ม multifunction นะครับที่เชื่อมโยงกับหน้าจอตรงนี้คันนี้ก็มีมาให้นะครับแอร์ตรงกลางใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นอ่า อ่าแอร์ปรับออโต้นะครับปรับอุณหภูมิออโต้นะครับหรือจะปรับซ้ายขวาเป็น dual ก็ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างลงมาที่วางแก้วนะครับรวมถึงเกียร์ออโต้มี Lineartronic นะฮะหรือที่เรียกว่า manual mode บวกลบมาให้นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ระบบการลื่นไถลนะครับมีมาให้แบบครบเซตก็เท่ากับว่าคันนี้นะฮะระบบความปลอดภัยพื้นฐานมาเต็มแล้วนะมาเต็มระบบเลยกระจกมองหลังนะฮะตัวนี้ไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัตินะตัวนี้ยังไม่ตัดนะครับ ไฟติดปกตินะครับผมม่านบังแดดนะฮะมีกระจกให้นะครับมีกระจกให้สองฝั่งเลยนะครับใครสนใจนะเข้ามาดูตัวรถได้สวยอีกหนึ่งคันอยากจะนำเสนอนะครับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ซี เอส อาร์ หนึ่งจุดแปด ตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าพร้อมใช้งานมากๆนะฮะมาดูด้านหลัง นะครับหลายคนมองว่า ซี เอช อาร์ เนี่ยมันแคบนะครับมันแคบนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันแคบด้วยสายตานะครับผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรวมกับหัวเข่าแล้วน่าจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับ ดูหัวเข่าก่อนนะฮะไม่ชนนะครับไม่ชนแล้วก็นั่งสบายเพราะเบาะมันโอบกระชับนะฮะตัวนี้มันจะบังวิสัยทัศน์นิดนึงนะครับนี่ แต่มันเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับมันเป็นส่วนตัวมากขึ้นเพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับกระจกเห็นไหมกระจกด้านข้างมันมันอ่ามันมีแค่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวประตูรถถ้าเลื่อนลงมาอีกประมาณนี้ฟึบฟึบฟึบถึงเนี่ยครับกว้างแน่นอนไม่ต่างกันเลยนะครับความกว้างนั่งได้สบายแน่นอนนะครับเท้าเท้าเหยียดเท้าเหยียดอะไรได้หมดนะครับนี่เห็นไหมนะฮะสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับคันนี้ในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะวิสัยทัศน์ที่มองด้านหน้านะครับเสา A นะครับจะเป็นในเรื่องของสีสีเทาดำเนาะนะฮะมันจะทำให้แบบทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับนี่เป็นทรงสปอร์ตนะครับหลังคาฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระใดๆเลยนะครับผมสวยๆแบบนี้ได้เป็นสีดำนะครับพวงมาลัยไม่ช้ำนะครับไม่ช้ำหน้าจอมีมาให้นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวามาแบบนี้ใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อผมมาได้เลยผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับเดี๋ยวลงฟังนี้ตัวนู้นน่าจะเปิดที่ล็อกเด็กไว้นะครับมันจะมีปุ่มล็อกเด็กนะฮะจะทำให้คนภายในเนี่ยเปิดประตูด้านนอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปิดดูก่อน นี่นะฮะจะเป็นปุ่มล็อกเด็กตรงนี้นะครับเมื่อกี้เปิดออกจากภายในไม่ได้นะนี่เอาขึ้นแบบนี้นะครับก็สำหรับคันนี้นะครับระบบความปลอดภัย มาเต็มเหมือนกันนะมาเต็มระบบเลยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะ มาดูห้องเครื่องกัน อันนี้เอาไปปรับสภาพมาแล้วนะก่อนหน้านี้มันมีโดนท้ายมานะครับมีโดนท้ายมานะครับในรูปเข้าใหม่เนี่ยเราจะเอารูปเข้าใหม่ส่งให้ลูกค้าดูนะครับพร้อมกับรูปที่ชงแล้วนะฮะว่าความต่างมันเป็นยังไง ขออภัยนะฮะ มาดูในเรื่องของห้องเครื่องนะครับ หนึ่งจุดแปด เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัวอ่าอันติสนะค่อนข้างที่จะหาอะไหล่ง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัวอันติสไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับรอยซีลต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับรอยสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คตรงเบ้าโช้คเห็นไหมฮะสวยๆเลยนะครับ ซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่น้อยลงผมเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างไฟแท้ไฟเดิมนะฮะของรุ่นนี้เป็นของไทยโคอิโตะนะฮะนี่มีโลโก้ชัดเจนนะหลายคนบอกว่าเป็นรถอินโดเนาะแต่ซัพพลายเออร์คือไทยโคอิโตะคือผลิตที่ไทยนะสำหรับไฟนะครับอะไรหาง่ายอยู่นะนี่ฮะไฟแท้ไฟเดิมนะฮะเป็นของไทยโคอิโตะนะครับนี่ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับผมสวยๆอีกหนึ่งคันเหลี่ยมตรงฝากระโปรงหน้าชัดเจนเลยไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับมองหานะฮะนี่รูระบายความร้อนจุดแจ้งเตือนต่างๆสักหลาดกำความร้อนอยู่ดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คข้างๆกันนะฮะ มาดูกัน นะครับตัวนี้ก็เรียงกันเป็นตาประกบกันสามแผ่นแบบนี้นะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาแน่นอนตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำกับกอไม้ตัดต่อตัวถังมานะครับผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะมีเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายนะฮะเอารถมาจอดไว้ได้เลยนะที่หน้าเพชรยนต์แล้วก็มารับเงินคืนไปนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงในการตรวจสอบว่ารถมันชนมาจริงไหมนะครับผมก็เป็นกับตามกระบวนการ blind spot เม็ดองเม็ดอาร์ครอยคีบ robot นะครับจะต้องมีนะครับสำหรับตัวตัวคีบ robot เพื่อที่จะให้ทางเขาเรียกว่าหุ่นยนต์นะครับเอาตัวโครงสร้างเนี่ยไปชุบกับสีตรงนี้จะเป็นรอยนะครับแล้วก็มันก็จะไม่โดนไม่โดนสีเท่านั้นเองนะครับ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับรวมถึงนะฮะนี่ โช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับ เหลี่ยมตรงนี้ไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบนะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้าง เห็นไหมคีบ robot นะฮะคีบ robot เนี่ยสำคัญเลยนะต้องดูนะครับถ้าไม่มีถ้ามีรอยสีโป๊มานะพี่นะตัวนั้นอาจจะทำมาต้องระวังให้ดีนะครับบางทีมันเนียนเกินไปนะนี่ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยแผ่นเพจเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับใครมองหาอยู่นะฮะคันนี้ไม่แพงนะครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นแบบนี้นะใครได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆไม่อยากให้พลาดกันนะครับเป็นตัว Toyota CHR หนึ่งจุดแปด Entry ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลฟรีดาวน์ผ่อนเพียง แปดพัน สำหรับคนเครดิตดีนะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับผมในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับสนใจติดต่อผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวแล้วติดต่อมานะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้เดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขใหม่ให้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผมจะไปอัปเดตรถรุ่นไหนให้พี่ๆได้รับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ